เปิดโพสต์เด็ดนนกุล อ้อนว่าที่แฟนสาว หึงหวงกันออกสื่อ หึงหวงกันออกสื่อ เปิดโพสต์เด็ดนนกุลอ้อนว่าที่แฟนสาว หลังถ่ายรูปกับชายคนอื่น งานนี้ไม่รู้ว่าออกอาการหึงหรือหวงกันแน่เนอะ เพราะหลังจากที่แอฟทักษอรลงรูปคู่กับพระเอกซุปตาร์ อีดงอุกปุ๊บ พระเอกหนุ่มหน้าใสนนกุลก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ปั๊บ โดยในภาพนี้จะเห็นว่าอีดงอุกสวมใส่เสื้อเชิ้ตสีดำ และก่อนหน้านี้นนกุลเองก็เพิ่งจะลงรูปของตัวเองสวมใส่เสื้อสีดำเช่นกัน หลังจากที่โพสต์ของแอฟเผยแพร่ออกไปนั้น นนกุลได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ผมใส่เสื้อแล้วสีดำด้วยนะ โอ้ยงานนี้ทำแฟนคลับฟินกันทั่วหน้า แถมบอกด้วยว่านนกุลขี้อ้อนสุดๆไปเลย